หอม ผลิตภัณฑ์ที่สาวๆ จะต้องหลงรักค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แคร์จะมาแนะนำ2ตัวเด็ดตัวแรกเลยนะคะ หอม โกทมิลค์ ชาวเวอร์ครีม เป็นผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำที่มีสารสกัดจากน้ำนมแพะ เนื้อฟองครีมเนียนนุ่มช่วยบำรุงผิว แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรง แล้วก็เขาแถมตัวใยขัดผิวมาให้ด้วย ตัวนี้เนี่ยจะช่วยทั้งป้องกันยับยั้งการทำลายคอลลาเจนของชั้นผิว แล้วก็ทำให้ผิวฟื้นฟู กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ให้กับผิวเรามาด้วยกันถึง 2 สูตรค่ะ ตัวน้ำนมแพะกับสตรอเบอรี่เขาเนี่ยจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆ สตรอเบอรี่เนี่ยเขามีวิตามินซีที่สูงปี๊ดเลยค่ะ จะช่วยกระตุ้นในการสร้างคอลลาเจนให้กับชั้นผิวทำให้ผิวของเรานะคะ มีความกระชับเต่งตึงเด้งดึงสดใสมากยิ่งขึ้นค่ะ มากันที่สูตรที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นน้ำนมแพะบวกกับซากุระค่ะเขาจะเด่นนะคะ ในเรื่องของผิวกระจ่างใส ช่วยลดเลือนรอยด่างดำนะคะ ของผิวเนาะให้ดูจางลง และตัวที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นหอม เฟมินิน คลีนเซอร์ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นนะคะ ที่สาวๆเนี่ยจะต้อง love มากๆเลยค่ะ ปราศจากสารที่ทำให้ระคายเคืองนะคะ ป้องกันการทำลายคอลลาเจนบนชั้นผิวด้วยค่ะ แถมยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระด้วย ตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรเย็นแล้วก็อ่อนโยนมากๆเลย มีกลิ่นที่หอมมากๆเลยนะคะ แถมยังมีสารสกัดจากซากุระจากเกาะเชจูค่ะ ประเทศเกาหลีใต้อีกด้วย หอมสะอาด หอมเย็นสดชื่น หอมมั่นใจ หอมชวนหลงไหล หอมๆแบบนี้อย่าลืมกดตะกร้านะคะ